เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีแบบนี้เป็นต้นไปนะคะ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคน คุณทัดดาวทองอิ่ม และดิฉันอรพรรณขันทองคำค่ะ
สวัสดีคุณอรพันธ์และคุณผู้ฟังนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรารวบรวมประเด็นหลักๆมาฝากคุณผู้ฟังสองประเด็นสองเรื่องด้วยกัน ช่วงแรกก็จะไปที่สถานการณ์น้ำท่วมหนักเลยคุณอรพันธ์คุณผู้ฟังในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
มีความห่วงใยจากนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาฝากกันด้วยค่ะ
และที่พลาดไม่ได้นะคะ ในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติ วันนี้มีการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคนที่สอง ซึ่งผลออกมาก็ต้องบอกว่าไม่ผิดคาดมากสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเลือกแล้วก็คนที่จะได้มาดำรงตำแหน่งดังกล่าวนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน แล้วก็นายภราดรปริศนานันทกุล เดี๋ยวจะได้ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันด้วยค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูการเลือกรองประธานสภาทั้งสองคนกันนะคะ มาดูเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรก็แสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ หลังได้รับรายงานจากสทนช.ซึ่งระบุว่านี่เป็นผลมาจากปริมาณน้ำฝนที่มีจำนวนมาก ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนค่ะ
โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือ ระบุนะคะว่าได้รับรายงานจากสทนช.ว่าพี่น้องประชาชนในภาคเหนือ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ กำลังประสบภัยจากน้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งเป็นผลจากปริมาณน้ำฝนที่มีจำนวนมาก ขณะนี้เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้ว และตนเองกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยความเป็นห่วงเบื้องต้นประชาชนสามารถแจ้งความเดือดร้อนได้ที่สายด่วนนิรภัยปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ก็เป็นข้อความความห่วงใยนะคะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ถึงสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย บอกว่านี่ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลห่วงใยแล้วก็กังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเบื้องต้นก็ได้ส่งกำลังใจให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว เนื่องจากช่วงนี้เองรัฐบาลก็เป็นช่วงสุญญากาศไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จนกว่าจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาและเมื่อนายกแถลงนโยบายจบก็จะสามารถสั่งการมีอำนาจสั่งการตามกฎหมายได้ แต่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในหลายพื้นที่ที่น้ำท่วมเขาก็มีการเรียกร้องผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะคุณอรพงษ์ผู้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมแล้ว
อืม
เหลือแต่คนสั่งการก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในส่วนของการให้ความช่วยเหลือต่างๆจะเป็นไปได้ไหมว่าให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งในการขับเคลื่อนให้ความช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็มีการมอบหมายนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชค่ะเลขาธิการนายกนัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมพร้อมกันบ่ายวันพรุ่งนี้ที่รัฐสภาก็ทราบว่าจะมีมีความเสียหายที่จังหวัดเชียงรายมีประชาชนติดอยู่ในบ้านเรือนรวมถึงก็มีระดับน้ำท่วมสูงที่ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยทางนายภูมิธรรมเองก็บอกว่าตนเองได้รับรายงานจากกระทรวงกลาโหมว่าได้ส่งทหารของมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดเข้าไปช่วยเหลือประชาชนแล้วซึ่งกระทรวงกลาโหมก็รายงานต่อนะคะว่าก็ไม่ต้องกังวลใจหน่วยราชการต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศส่วนสถานการณ์จะคลี่คลายเร็วหรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่ายังไม่ได้ประเมินเพราะว่าเรื่องเร่งด่วนตอนนี้ก็คือการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก่อนค่ะ
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างนายวราวุฒิศิลปอาชานะคะ ก็ได้มีคำสั่งด่วนนะคะ ให้ทีมพม.รุดช่วยชาวบ้านหลังจากสถานการณ์น้ำวิกฤต พร้อมกับสำรวจกลุ่มเปราะบางที่ยังติดค้างอยู่ ขณะเดียวกันก็มีการเตรียมถุงยางชีพ แล้วก็ทีมสหวิชาชีพ ในการเข้าไปเยียวยาจิตใจผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมด้วยโดยเป็นการกล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายของนายวราวุฒิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ระบุนะคะว่าสถานการณ์น้ำที่กำลังวิกฤตที่เชียงรายเนี่ย เบื้องต้นทางทีมงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที เพราะว่าภารกิจของกระทรวงพมนั้นก็ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเข้าไปช่วยชาวบ้าน แต่ว่าตนเองก็ได้ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการ หากมีโอกาสก็ให้ติดตามคณะของจังหวัด แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเข้าไปเยียวยา เพื่อที่จะสำรวจนะคะว่ามีกลุ่มผู้เปราะบางกลุ่มไหนติดอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุคนพิการ ก็ขอให้เร่งให้ช่วยเหลือนำตัวออกมา นายวราวุธยังกล่าวด้วยนะคะว่าขณะเดียวกันเนี่ยตนเองก็ให้เตรียมเรื่องของถุงยางชีพที่จะนำไปแจกจ่าย หรือแม้แต่เรื่องการทำอาหารกล่องค่ะและรวมถึงให้เตรียมนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาทีมงานสหวิชาชีพ เพื่อที่จะภายหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยจะได้เข้าไปเยียวยาสภาพจิตใจได้ทันท่วงที นอกจากนี้ในระยะยาว กระทรวงพม.ก็ต้องเตรียมดูแลเรื่องการฟื้นฟูอาชีพ การทำงานเพื่อให้มีรายได้ รวมถึงการอนุมัติเงินทุนประกอบอาชีพของกลุ่มเปราะบาง การซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซึ่งช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทางพม.เองค่ะ ก็ได้เข้าไปสนับสนุนในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ทั้งพะเยา น่าน สุโขทัย แล้วก็เชียงราย แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายโดยกระทรวงพม.ก็เตรียมการอย่างเต็มที่ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในยามที่น้ำลดลงแล้ว แล้วก็บอกช่องทางประชาชนนะคะว่าหากใครเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้งเข้าไปได้ที่สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมหมายเลข หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงก็เป็นสถานการณ์ที่หลายคนเอาใจช่วยพี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะที่ก็ประสบกับปัญหาน้ำท่วมค่อนข้างรุนแรงมากทีเดียวนะคะหลายคนน่าจะดูจากโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็โหส่งกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างมากเลยแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ตอนนี้เองก็ให้กำลังใจด้วยเพราะว่าน่าจะเตรียมที่จะให้ความช่วยเหลือในหลายพื้นที่แล้วนะคะขณะนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นช่วงแรกค่ะที่มาฝากกันเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพาไปติดตามการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีการเลือกรองประธานสภาทั้งคนที่หนึ่งและคนที่สองค่ะรวมถึงจะพาไปติดตามการแสดงวิสัยทัศน์การทำงานของรองประธานทั้งสองคนติดตามช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ วันนี้นะคะที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีวาระสำคัญ นั่นก็คือการเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคนที่สอง โดยวันนี้นะคะที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรท้ายที่สุดแล้วก็มีมติเลือกนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งส่วนรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองก็คือนายภราดรปริศนานันทกุลค่ะ ซึ่งทั้งสองคนก็ได้มีการแสดงวิสัยทัศน์และยืนยันด้วยนะคะว่าพร้อมทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางขับเคลื่อนงานของรัฐสภาเพื่อประโยชน์สูงสุดของสมาชิกรัฐสภาและประชาชนค่ะ
ซึ่งการประชุมสภาวันนี้นะคะมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมค่ะก็ต้องบอกว่าเหลือประธานเพียงแค่คนเดียวหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองได้ส่งหนังสือแสดงเจตจำนงว่าขอลาออกจากตำแหน่งนะคะทำให้วันนี้เองเนี่ยก็มีประธานเพียงแค่คนเดียวที่ทำหน้าที่ประธานการประชุมค่ะ โดยวาระสำคัญอย่างที่คุณอรพรรณบอกไปก็คือเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคนที่สองแทนตำแหน่งที่ว่างโดยกระบวนการนะคะก็มีนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อเป็นผู้ลุกขึ้นเสนอรายชื่อนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะแล้วก็เป็นสสจังหวัดสระแก้วของพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นเสนอชื่อนายภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองค่ะ
โดยในการแสดงวิสัยทัศน์นะคะ นายพิเชษฐ์ได้กล่าวว่าจะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจของรัฐสภา ก็คือการตรากฎหมายตรวจสอบหรือการยกเลิกกฎหมาย การควบคุมบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหาร และให้ความเห็นชอบเรื่องสำคัญที่มีผลต่อประชาชน สนับสนุนให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาของประเทศ โดยมีนโยบายดังนี้ค่ะ นโยบายแรกนำสภาผู้แทนราษฎรใกล้ชิดประชาชนมากขึ้นเพื่อให้การมีส่วนร่วมของประชาชน จัดให้มีรัฐสภาประจำจังหวัด ทดลองนำร่องอย่างน้อย ห้า จังหวัด นโยบายที่สอง นำรัฐสภามุ่งสู่ความเป็น Smart Parliament Green Parliament Zero Carbon การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาบริหารองค์กร นำไปสู่รัฐสภาดิจิทัล นอกจากนี้ก็จะปรับปรุงซ่อมแซมอาคารรัฐสภาให้สวยงามสมบูรณ์ หลังจากที่รับมอบมาแล้ว สาม เดือน การสร้างท่าเทียบเรือฝั่งวุฒิสมาชิกฝั่งสสภายในปี หกแปด ทำที่จอดรถเพิ่มอีก สามพัน คัน ให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็จะเร่งจัดให้มีการบริหารความปลอดภัยภายในอาคารรัฐสภาอย่างเร่งด่วน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของอัคคีภัย ก็จะเตรียมพร้อมชุดอัคคีภัยโดยเร็ว นอกจากนี้ค่ะ จะเป็นผู้ช่วยประธานสภาผู้แทนราษฎร ในการดำเนินการประชุมสภาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำเร็จด้วยประสิทธิภาพและคุณภาพเสริมสร้างศักยภาพของสมาชิกให้มีความรู้มีประสบการณ์มากขึ้น เพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่น และจะเป็นผู้ช่วยประธานสภาผู้แทนราษฎร ในการนำพารัฐสภาไทยก้าวขึ้นสู่การเป็นรัฐสภาผู้นำของอาเซียน และรัฐสภาของเอเชียต่อไปค่ะ ช่วงนี้มีเสียงบางช่วงบางตอนของนายพิเชษฐ์ในการแสดงวิสัยทัศน์ไปรับฟังกันค่ะ
ผมจะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจ ของรัฐสภาคือ ตรากฎหมายตรวจสอบหรือยกเลิกกฎหมาย สอง ควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหาร สาม ให้ความเห็นชอบเรื่องสำคัญที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน สนับสนุนให้มี การมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาของประเทศโดยมีนโยบายดังนี้นะครับ หนึ่ง นำสภาผู้แทนราษฎรใกล้ชิดประชาชนมากขึ้นเพื่อให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยจัดให้มีรัฐสภาประจำจังหวัด ทดลองใช้อย่างน้อยห้าจังหวัด สอง นำรัฐสภามุ่งสู่ความเป็น Smart Parliament Green Parliament Zero Carbon นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหารองค์กร นำไปสู่รัฐสภาดิจิทัล ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารรัฐสภาให้สวยงามสมบูรณ์ หลังจากที่เราได้รับมอบมาแล้วสามเดือนนะครับสร้างท่าเทียบเรือนะครับฝั่ง วุฒิสมาชิก ฝั่งสสนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทำที่จอดรถเพิ่มอีก สามพัน คันให้ถูกต้องตามกฎหมายของกรุงเทพมหานคร รีบจัดให้มี การบริหารความปลอดภัยภายในอาคารรัฐสภาอย่างเร่งด่วน และเรื่องของอัคคีภัยนะครับเตรียมพร้อมชุดอัคคีภัยให้ เร็วที่สุด สาม เป็นผู้ช่วยท่านประธาน ดำเนินการประชุมสภาให้เรียบร้อยสำเร็จ ด้วยประสิทธิภาพและคุณภาพเสริมสร้างศักยภาพของสมาชิก ให้มีความรู้ และประสบการณ์มากขึ้นเพื่อนำไปพัฒนาท้องถิ่นของตนเองให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด สี่ เป็นผู้ช่วยท่านประธาน นำพา รัฐสภาไทย ก้าวขึ้น สู่การเป็นรัฐสภาผู้นำของอาเซียนและรัฐสภาผู้นำของเอเชียต่อไป
ด้านนายภราดรปริศนานันทกุลนะคะ ในฐานะที่ถูกเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ก็แสดงวิสัยทัศน์นะคะ บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ขอบคุณพรรคภูมิใจไทยด้วย นอกจากนี้ค่ะยังพูดถึงการดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้นะคะ ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็เป็นเกียรติของคนจังหวัดอ่างทอง ขอบคุณพรรคภูมิใจไทยโดยหัวหน้าพรรค แล้วก็รวมถึงสมาชิกพรรคและวิปรัฐบาลด้วย ก็ใช้เวลาการทำงานในสภานี้มายาวนาน สิบเจ็ด ปี นายภราดรบอกว่านี่คือเกือบครึ่งชีวิตแล้วนะ แล้วก็ทำงานผูกพันกับองค์กรแห่งนี้ก็คือรัฐสภาเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สอง แล้วก็ตนเองเนี่ยก็ต้องการเห็นบ้านหลังนี้เนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน แต่การจะสร้างความเชื่อมั่นได้ก็ต้องเกิดขึ้นจากสสทุกคนค่ะ
นายภราดรนะคะยังได้ให้คำมั่นสัญญากับประธานสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะทำหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยของประมุขฝ่ายนิติบัญญัติจะทำหน้าที่ที่ประธานได้มอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถเต็มกำลังสติปัญญาจะยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะช่วยประธานสภาที่ทำให้รัฐสภาแห่งนี้เป็นสภาของประชาชน
นายภราดรกล่าวต่อนะคะว่าพื้นที่ในรัฐสภาประชาชนจะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นลานประชาชนหรือว่าการทำห้องสมุดก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนเข้ามาใช้ประโยชน์กับรัฐสภาได้มากขึ้น ส่วนข้อมูลข่าวสารประชาชนต้องเข้าถึงได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็จะทำให้สภาเป็นสภาที่โปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นของประชาชนพร้อมย้ำนะคะว่าจะไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการใช้โอกาสสร้างประโยชน์ทางการเมืองให้กับพรรคการเมืองหรือกับตัวเองนายภราดรบอกด้วยว่าจะไม่เป็นรองประธานสภาของพรรคใดพรรคหนึ่งจะไม่เป็นรองประธานสภาของฝ่ายรัฐบาลแต่ว่าจะเป็นรองประธานสภาของสมาชิกทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบสาม คนจากวันนี้เป็นต้นไปจนวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ไม่รู้ว่าจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเป็นกลางในสายตาของใครได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็ยืนยันนะคะว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อจะสร้างความศรัทธาความเชื่อมั่นและก็สร้างเกียรติยศให้กับสภาแห่งนี้เป็นที่เชิดหน้าชูตาของประชาชนนอกจากนี้ค่ะนายภราดรเองยังได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนด้วยก็ต้องบอกว่าพอได้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สองก็มีข้อกังขานิดนึงเรื่องของความอาวุโสค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเห็นหน้าหลายคนอาจจะคิดว่าทางคุณภราดรเนี่ยอายุไม่ถึงสี่สิบก็ได้แต่จริงๆเนี่ยสี่สิบกว่าแล้วนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยบอกว่าตนเนี่ยเป็นสสมาแล้วสี่สมัยนะคะเชื่อว่าจะสามารถทำหน้าที่รองประธานสภาได้อย่างราบรื่นต้องขอความร่วมมือจากเพื่อนสมาชิกทุกคนด้วยส่วนความคาดหวังเรื่องของการทำหน้าที่ด้วยความโปร่งใสก็ยืนยันว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดหากพูดไปวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็คงจะยังไม่มีใครเชื่อก็ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันนะคะมีเสียงบางช่วงบางตอนไปฟังกันค่ะ
ค่ะ อืม
คือก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ พูดวันนี้คงไม่มีใครเชื่อนะครับแล้วก็ รอดูดีกว่าว่าในอีกระยะเวลาที่เหลือเราจะทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเมื่อสิ้นสุดวาระแล้วค่อยตัดสินกันครับ ในส่วนของการทำหน้าที่บนบัลลังก์นะครับก็มีหน้าที่ในการควบคุมการประชุมแล้วก็ทำให้การประชุมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นทำหน้าที่ด้วยความเป็นกลางนะครับส่วน บทบาทหน้าที่ใน การเป็นผู้ช่วยของประธานสภาผู้แทนใน กิจการของสภาก็เดี๋ยวจะต้องรอดูครับว่าทางท่านประธานเนี่ยจะแบ่งงานกับรองทั้งสองท่านอย่างไรนะครับ
ซึ่งตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เมื่อมีการเสนอชื่อผู้ที่เหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเพียงชื่อเดียวเนี่ย ก็ให้ถือว่าผู้นั้นได้รับเลือกในการทำหน้าที่ จึงทำให้ทั้งนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานและนายภราดรปริศนานันทกุลดำรงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งและคนที่สองนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะทำเรื่องส่งไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะ เพื่อให้นำรายชื่อกราบบังคมทูลโปรดเกล้าแต่งตั้งต่อไปค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้สภาผู้แทนราษฎรนะคะก็มีครบทั้งประธานสภาแล้วก็รองประธานสภาทั้งสองคนที่จะได้มาทำหน้าที่ในการที่จะควบคุมการประชุมแล้วก็ผลักดันงานของรัฐสภาต่อไป และสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ค่ะ Check It Out พาคุณผู้ฟังไปตรวจสอบจริงหรือไม่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดเส้นทางวิ่งใหม่กรุงเทพปะดังเบซาบัตเตอร์เวิร์ดรัฐปีนังติดตามรายละเอียดช่วงหน้า Check It Out ค่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมเปิดเส้นทางวิ่งใหม่จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงปะดังเบซาและบัตเตอร์เวิร์ดรัฐปีนังใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีประเด็นข่าวเรื่องการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เตรียมเปิดเส้นทางวิ่งใหม่จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปาดังเบซา บัตเตอร์เวิร์ดรัฐปีนังประเทศมาเลเซีย จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง ทั้งนี้คณะผู้แทนการรถไฟแห่งประเทศไทยกับการรถไฟมาเลเซียมีวัตถุประสงค์เพื่อกระชับความร่วมมือการให้บริการขนส่งทางรางของทั้งสองประเทศร่วมกันในทุกมิติซึ่งที่ประชุมได้เห็นชอบหลักการจัดเดินขบวนรถจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปะดังเบซาบัตเตอร์เวิร์ดรัฐปีนังสหพันธรัฐมาเลเซียเพื่อเชื่อมต่อการเดินทางของชาวไทยและชาวมาเลเซียให้ไปมาหาสู่กันได้แบบไร้รอยต่อซึ่งเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศนอกจากนี้ยังได้เห็นชอบให้มีการขยายเส้นทางขบวนรถไฟท่องเที่ยวไมล์สวัสดีจากประเทศมาเลเซียมายังประเทศไทยจากเดิมเปิดให้บริการถึงสถานีชุมทางหาดใหญ่ให้ขยายมาถึงสถานีสุราษฎร์ธานีหลังขบวนรถท่องเที่ยวไมล์สวัสดีได้รับผลตอบรับที่ดีเยี่ยมมีจำนวนผู้โดยสารเต็มทุกเที่ยวการขยายเส้นทางรถไฟท่องเที่ยวนี้จึงเป็นประโยชน์ต่อการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและนำรายได้เข้าสู่ประเทศเพิ่มมากขึ้น โดยหลังจากนี้ทั้งสองหน่วยงานจะมีการตกลงรายละเอียดและระยะเวลาที่เหมาะสมต่อไป อย่างไรก็ตามภายหลังสองหน่วยงานได้เห็นชอบในหลักการร่วมกันแล้วจะได้มีการตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อพิจารณาการเปิดให้บริการขบวนรถไฟ เส้นทางต่อขยายจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ปาดังเบซา ไปยังสถานีบัตเตอร์เวิร์ธ โดยช่วงแรกจะเป็นการทดลองเดินรถเป็นระยะเวลา หก เดือน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร call center หนึ่งหกเก้าศูนย์
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัติที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ วันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ สิบสอง และศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนไม่ได้เจอเจอกัน แต่ว่าเจอเจอกับการแถลงนโยบายของรัฐบาล แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่อรัฐสภาที่จะมีการประชุมร่วมทั้งสองสภาเลยทั้งสสแล้วก็สวนะคะ เรียกว่าจะประชุมยาวเลย สอง วัน
ค่ะ
ก็รวมเวลาแล้ว ยี่สิบเก้า ชั่วโมงจะได้ไปติดตามการอภิปรายของสมาชิกรัฐสภาต่อนโยบายต่างๆของรัฐบาลด้วย สามารถติดตามได้ทุกสื่อนิติบัญญัติค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณอรพรรณขันทองคำและดิฉันทัดดาวทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ